สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ การแบ่งตารางราศีของช่องเรานะคะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมในการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น อย่าลืมที่จะรับชมในการใช้วิจารณญาณนะคะ มาเริ่มต้นกันนะคะ ในส่วนของอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎนะคะไพ่ที่คุณได้นะคะ Six of Wands แล้วก็ Seven of Wheels ค่ะในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณมีในเรื่องของความตั้งใจนะคะ ความมานะพยายามนะคะ การอดทนรอคอยนะคะ ผลลัพธ์ของความสำเร็จ คุณมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของอนาคต ความมั่นคงทางด้านการงานการเงิน หรือว่าในเรื่องของความรักนะคะ คุณรอคอยจังหวะโอกาสที่ใช่สำหรับคุณ แล้วก็ที่ผ่านมาคุณก็ทำผลงานไว้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคะ คุณก็จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ของมันแล้วนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ในปัจจุบันนี้เป็น Strength นะคะ พลังงานดีมากนะคะ เข้มแข็งค่ะ แล้วก็คุณ มีความตั้งใจนะคะ ที่จะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะ ในเรื่องหน้าที่การงาน ในเรื่องของการประหยัดอดออมนะคะ เก็บเงิน เก็บหอมรอมริบเพื่อให้คุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสมากๆที่ชาว ราศีกรกฎนะคะ จะได้รับข้อเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาค่ะ บางคนบางท่านอาจจะได้รับ offer จากที่ใหม่บริษัทใหม่นะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของเพื่อนเก่านะคะ ที่มาชวนไปทำงานด้วย หรืออาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจงานเสริมนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามานะคะ จากเพื่อนเก่านะคะกัลยาณมิตรในชีวิตนะคะ แล้วก็ เขาให้ guideline คำปรึกษาคุณได้อย่างดีมากๆเลย ในช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณจะเห็นโอกาสนะคะ ในการทำเงินสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้มากยิ่งขึ้นนะคะ มีโอกาสเข้ามาเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎก็ไม่ควรที่จะลังเล ควรจะลองศึกษาดูเปิดใจดูแล้วก็คว้าโอกาสนี้เอาไว้ จังหวะโอกาสที่เข้ามาเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าชาวราศีกรกฎก็มีเกณฑ์นะคะ ที่จะศึกษาเรียนรู้นะคะ ให้โอกาสกับตัวเองนะคะ ในการที่จะคิดไตร่ตรองนะคะ ให้รอบคอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการลงทุน หรือว่างานที่เข้ามาเนี่ยคุณก็จะมีการได้พูดคุยได้เจรจาต่อรองนะคะ ถึงข้อตกลงนะคะ ที่คุณต้องการนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวเงินนะคะ คุณอาจจะ มีการเจรจานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของค่าตอบแทนที่คุณควรจะได้รับ แล้วก็มีโอกาสด้วยที่คุณจะได้ ตามสิ่งที่คุณต้องการในเดือนนี้นะคะการเจรจาต่อรองการสื่อสารการทำเอกสารสัญญาทางด้านกฎหมายข้อตกลงต่างๆจะราบรื่นนะคะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับความยุติธรรมด้วยถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของ คดีความนะคะตัวบทกฎหมายอะไร ถ้าเกิดว่าคุณตกเป็นรองนะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องเสียเงินเนี่ยก็จะเป็นตัวเลขที่แฟร์เลยนะคะแล้วก็คุณสามารถที่จะรับผิดชอบในสิ่งนี้ได้อย่างไรก็ตามนะคะภาพรวมค่ะในเรื่องของการงานค่ะคุณจะมีไฟมีพลังนะคะมีความอยากจะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะคุณก็จะมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายนะคะของอนาคตของคุณที่คุณวาดฝันไว้นะคะอย่างเต็มที่ในเดือนนี้นะคะโดยเฉพาะในช่วงของกลางเดือนเป็นต้นไปและแถมคุณยังมีเวลานะคะที่จะทบทวนบทบาทหน้าที่ของคุณนะคะว่าคุณทำได้ดีหรือไม่อย่างไรแล้วก็มีการที่ตัวคุณเนี่ยจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนสิ่งต่างๆเพื่อต่อยอดความสำเร็จของคุณในอนาคตด้วยพลังงานดีมากๆนะคะแล้วก็ตัวคุณเนี่ยมีเสน่ห์ด้วยนะคะในช่วงนี้ยิ่งเวลาที่คุณโฟกัสกับหน้าที่การงานของคุณอย่างเต็มที่เนี่ย จะมีคนที่เขาสนใจคุณนะคะอยากจะเข้าหาคุณนะคะอาจจะเป็นในเชิง ชู้สาวด้วยก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของเมตตาที่จะมาช่วยเหลือคุณทำให้การงานของคุณเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินค่ะ มองว่าภาพรวมเนี่ยน่าจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะจุกจิกระหว่างเดือนเนี่ยนะคะแต่ว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้จ่ายออกแล้วก็มีเงินเข้านะคะมีเกณฑ์ด้วยที่คุณจะได้รับเงินก้อนนะคะจากการทำเอกสารสัญญาซื้อขายนะคะหรือว่าได้รับเงินล่วงหน้าจากลูกค้าเจ้านายนะคะหรือบางคนบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้โบนัสในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะซึ่งมันก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยสามารถไปเคลียร์หนี้สินต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆในระหว่างเดือนได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ต่อยอดในเรื่องของการเก็บออมการลงทุนในระยะยาวด้วยเช่นกันนะคะการเงินดีนะคะการงานก็ราบรื่นไม่ว่าจะมีโอกาสอะไรเข้ามาในตอนนี้นะคะขอให้คุณลองพิจารณาดูให้โอกาสตัวเองในการที่จะทดลองทำนะคะคุณจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของคุณเลยนะคะแล้วในอนาคตมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของด้านความรักความสัมพันธ์ค่ะ คุณมีโอกาสค่ะที่จะหวนรำลึกถึงนะคะคนเก่าๆที่เคยรู้สึกดีต่อกันในอดีตคุณอาจจะคิดถึงเขาหรือเขาคิดถึงคุณนะคะอาจจะมีการทักทายนะคะหรือบังเอิญเจอกันนะคะมันทำให้มีการหวนระลึกถึงความรู้สึกดีๆตัวเขาเองก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณเช่นกันนะคะเพียงแต่ว่าตอนนี้ตัวคุณเนี่ยอยากจะเปลี่ยนโฟกัสแล้วนะคะคุณอยากจะเต็มที่กับชีวิตของคุณในด้านการงานและการเงินเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่มีเข้ามาในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่นะคะ ดูแล้วชาวราศีกรกฎก็อาจจะมีความไม่เต็มที่ในด้านความรู้สึกนะคะพูดคุยได้สานสัมพันธ์ได้เพียงแต่ว่าคุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่อยากจะให้ใจแบบ 100% นะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเคยเจอกับความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนหรือคลุมเครือมาก่อนนะคะหรืออาจจะเป็นกับคนคนนี้เนี่ยแหละนะคะที่ยังไม่ได้ถูกพัฒนาความสัมพันธ์อะไรและในตอนนี้พอมีการได้กลับมาพูดคุยกันเนี่ยตัวคุณก็รู้สึกว่าตัวคุณควรจะ ให้โอกาสตัวเองนะคะที่จะไปเจอความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆแล้วนะคะมีการที่คุณอาจจะตัดสินใจที่จะหยุดนิ่งๆเงียบๆนะคะอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะไม่ได้ take action อะไรมากมายแล้วก็ตัวคุณอาจจะอารมณ์ประมาณว่าไปตายเอาดาบหน้าก่อนนะคะก็คือคุณจะโฟกัสในเรื่องของตัวคุณเต็มที่นะคะแล้วก็ถ้าในอนาคตที่คุณรู้สึกพร้อมอยากจะเปิดใจแล้วคนคนนี้ยังอยู่ในชีวิตของคุณคุณก็อาจจะเปิดใจให้เขาก็ได้เพียงแต่ว่าในช่วงเนี้ยคุณอยากจะอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองนะคะเพื่อโฟกัสในเรื่องของคุณแล้วก็ ลองทิ้งระยะนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนคนนี้ดูบ้างนะคะหรืออาจจะเป็นกับใครคนอื่นๆคนใหม่ๆด้วยก็ได้นะคะที่ตัวคุณเนี่ยอาจจะยังอยากให้เวลากับตัวเองก่อนอย่างเต็มที่นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จะเป็นประเด็นคล้ายๆกันนะคะก็คือว่าตัวเขาเนี่ยยังคงพยายามที่จะติดต่อนะคะพยายามพูดคุยหาจังหวะคุยกับคุณนะคะแต่ตอนนี้คุณมีการรักตัวเองแล้วก็คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าตัวคุณเนี่ยสามารถที่จะหาใหม่ได้นะคะกับความสัมพันธ์ที่ดีที่มั่นคงชัดเจนกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าชาวราศีกรกฎก็อาจจะหาพื้นที่ให้ตัวเองนะคะแล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องการเงินของตัวเองการงานของตัวเองนะคะแล้วส่วนในอนาคตเนี่ยถ้าคนคนนี้ยังอยู่นะคะคุณก็อาจจะลองให้โอกาสเขาเพียงแต่ว่าในเดือนนี้จะไม่ใช่จังหวะเวลาที่คุณจะเต็มที่กับเขาหรือเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาได้มากมายขนาดนั้นนะคะจะมีแค่การโทรคุยเท็กซ์คุยกันแต่ว่าในการพบเจอกันอาจจะไม่ใช่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะเรามาดูกันนะคะในส่วนของคนที่มีคู่ค่ะความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่ในเดือนนี้ค่ะคุณจะรู้สึกอยากจะประคับประคองความสัมพันธ์นี้นะคะให้มีการพัฒนานะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น long distance relationship ด้วยก็ได้นะคะการพูดคุยกันก็มีกันอย่างสม่ำเสมอค่ะแต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะรู้สึกน้อยใจง่ายนะคะรู้สึกเซนซิทีฟง่ายนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นระยะเวลานานแล้วที่คุณและเขาไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันหรือเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะในเดือนนี้คุณอาจจะมีนะคะอารมณ์ที่อยากจะพูดคุยกันตรงไปตรงมาว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์แล้วนะคะ คำตอบที่คุณได้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงใจคุณเท่าไหร่นะคะแต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคุณก็จะมีการตัดสินใจที่จะ take action แล้วไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็ค่อยว่ากันในอนาคตนะคะอาจจะมีเกณฑ์ค่ะที่เขาหรือคุณเดินทางร่วมกันนะคะในเดือนนี้เพื่อที่จะใช้เวลาร่วมกันนะคะส่วนในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างเช่นการแต่งงานการมั่นหมายการเป็นครอบครัวกันเนี่ยอาจจะทิ้งคำถามอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะเพื่อพิจารณาดูอีกทีคุณเองก็มีคำถามในใจด้วยเช่นกันว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่หรือไม่นะคะคุณก็อาจจะยังไม่ได้เร่งรัดอะไรมากมายในตอนนี้นะคะเมื่อกลับมาคิดทบทวนแล้วตัวคุณเองก็อาจจะมีความคิดมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองก็ยังอยากให้เวลากับความสัมพันธ์นี้ให้มากขึ้นนะคะก็จะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะพิจารณาสิ่งต่างๆโดยใช้เวลาเป็นตัวช่วยนะคะที่จะให้คำตอบกับคุณได้อย่างชัดเจนนะคะเรามาดูกันนะคะในส่วนของไพ่ Oracle ค่ะอยากจะบอกอะไรนะคะกับชาวราศีกรกฎในด้านความรักสำหรับคนโสดนะคะไพ่บอกว่า unrequited love นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย กับคนเก่าๆนะคะที่กลับเข้ามาวนเวียนหรือคิดถึงหรือบังเอิญเจอกันนะคะคุณอาจจะต้องคิดทบทวนสักนิดนึงว่าจริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยมีเคมีที่เข้ากันหรือเปล่านะคะในการใช้เวลาร่วมกันในการพูดคุยกันทัศนคติในด้านอื่นๆนะคะมีอะไรที่ตรงกันไหมนะคะคุณอาจจะได้รับคำตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่ได้อินอะไรกับเขาเท่าไหร่แล้วเขาก็ไม่ได้อินอะไรกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะที่ตัวคุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการจากความรู้สึกอะไรเก่าๆกับคนคนนี้นะคะ มาดูกันต่อค่ะสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่ Oracle บอกว่า very soon ค่ะ ให้คุณนะคะตัดสินใจค่ะใช้เวลาอยู่กับตัวเองแล้วเคลียร์นะคะว่าจริงๆแล้วคุณต้องการสิ่งใดกันแน่ในด้านความสัมพันธ์คุณต้องการคนแบบไหนคุณต้องการคนที่มีทัศนคติอย่างไรตัวคุณเองมีทัศนคติอย่างไรในการใช้ชีวิตคู่นะคะเมื่อคุณเคลียร์ตัวเองได้แล้วคุณจะพาตัวเองไปสู่ direction ที่ถูกต้องนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ Keep an open mind ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าในช่วงนี้นะคะชาวราศีกรกฎเนี่ยจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะขี้งอนนะคะคิดเยอะคิดมากนะคะ อยากจะให้คุณทำความเข้าใจนะคะกับคนที่คุณรักนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ ทั้งความรู้สึกของคุณและเขาเนี่ยยังคงเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะคะถึงแม้ว่าจะมีในเรื่องของเวลานะคะที่ไม่ตรงกันนะคะหรือไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้ร่วมกันเท่าไหร่แต่ว่าจริงๆแล้วคุณทั้งคู่ก็ยังคงมีความรู้สึกที่ตรงกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณเปิดใจนะคะก็เป็น chapter ใหม่ของการพัฒนาความสัมพันธ์นั่นแหละนะคะ สำหรับภาพรวมนะคะในด้านของสุขภาพนะคะในเดือนนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองในเรื่องของการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความเครียดสะสมอยู่นะคะแล้วก็อาจจะกระทบกับในเรื่องของฮอร์โมนได้นะคะ ในเรื่องของการปวดหัวไมเกรนนะคะมึนหัวเล็กๆน้อยๆเช่นกันนะคะเช็คค่าสายตาด้วยนะคะสำหรับเดือนนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวคุณนะคะ โฟกัสในเรื่องของการงานของคุณได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้การงานคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับการทำบุญนะคะวิธีการเสริมดวงของคุณในเดือนนี้นะคะ ขอพรกับองค์พระแม่อุมานะคะองค์พระแม่ลักษมีองค์เจ้าแม่กวนอิมเพื่อเสริมดวงชะตาของคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะทั้งในด้านการงานการเงินแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะจะให้ทานนะคะบริจาคสิ่งของที่คุณไม่ใช้แล้วนะคะหรือจะเป็นเรื่องของเงินก็ได้นะคะเลี้ยงอาหารกลางวันเด็ก ด้อยโอกาสนะคะเด็กพิการหรือคนที่เขาอยู่ห่างไกลความเจริญนะคะโละเสื้อผ้าที่คุณไม่ใช้แล้วก็ได้นะคะบริจาคสิ่งของก็ถือเป็นบุญกุศลที่ดีเช่นกันนะคะ ภาพรวมของชาวราศีกรกฎนะคะในเดือนกุมภาพันธ์ก็จะประมาณนี้ค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับชาวราศีกรกฎที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะได้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเตด้วยค่ะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ